สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จับตาดูในส่วนของ จังหวัดที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะครับยังคงมีโอกาสที่จะได้รับฝนอยู่นะครับ โซนไหนที่ยังไม่ได้ก็ รอลุ้นไปเรื่อยๆนะครับฝนรอบนี้ยาวนะครับยาวถึงกลางเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในช่วงเช้านี้นะครับหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับ โดยเฉพาะพายุฤดูร้อนในช่วงนี้นะครับก็เฝ้าระวังลมแรงนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ในช่วงเช้า จังหวัดน่านนะครับทั้งจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับจังหวัดลำปาง ลำพูนนะครับแพร่อุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับ นี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือในช่วงเช้านะครับเช้าตรู่วันนี้ในขณะที่โซนอีสานนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วอีสานตอนใต้นะครับหลายพื้นที่ ฝนจ่อถล่มหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงเช้าอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์นะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับยโสธรกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นบางส่วนครับแล้วก็บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ ส่วนภาคตะวันออกยังคงเป็นปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับดูจากตรงนี้โมเดลวันนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตั้งแต่ประมาณ 5 นาฬิกาวันนี้นะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับภาคใต้เป็นแถวฝั่งตรังนะครับสตูล หาดใหญ่สงขลานะครับโซนนี้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ไปดูโมเดลช่วงประมาณ 7 นาฬิกานะครับ 7 นาฬิกาก็ยังคงแช่อยู่ในโซนจุดเดิมนะครับ แถวโซนนี้นะครับ ลำปางบางส่วนนะครับเชียงรายบางส่วนพะเยาบางส่วนแล้วก็จังหวัดน่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ แล้วก็อาจจะลงมาถึงในส่วนของกำแพงเพชรนะครับสุโขทัยบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็อีสานมุกดาหารนะครับกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีบางส่วนนะครับ ในขณะที่ทางด้านภาคตะวันออกยังคงเป็น สระแก้วนะครับปราจีนบุรี ชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับระยองจันทบุรีตราดรวมทั้งนครนายกนะครับแล้วก็สมุทรปราการนะครับถ้าดูจากตรงนี้ ก็เริ่มจะมีกลุ่มฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับวันนี้จังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็สตูลนะครับรวมทั้งสงขลา ในช่วง 7 นาฬิกาวันนี้โดยประมาณนะครับโมเดลนะครับก็บวกลบไปได้นะครับแต่ว่าภาพรวมยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วงประมาณ 9 นาฬิกาครับ 9 นาฬิกานี้กระจายตัวมาเช้านะครับฝนวันนี้ดูในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ยังคงเป็นจุดหลักๆสีเข้มนี้นครราชสีมานะครับ นครราชสีมาตรงนี้จะเป็นสระบุรีนะครับลพบุรีแล้วก็ชัยภูมิบางส่วนนะครับ บุรีรัมย์มหาสารคามนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับ สกลนครนครพนม แล้วก็หนองบัวลำพูนะครับมีโอกาสลุ้นในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ภาคตะวันออกจะเป็นจันทบุรีนะครับสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยอง รวมทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ นนทบุรีปทุมธานีนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีนะครับ รวมทั้งปราณบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ภาคใต้นี่นะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ ตรังสตูลรวมทั้งนครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับในวันนี้ก็เตรียมรับมือนะครับในส่วนของกลุ่ม พายุฝนฟ้าคะนองนะครับนี่คือโมเดลในช่วง 9 นาฬิกาวันนี้นะครับ ก็ถือว่าตามลักษณะโมเดลก็คือมาแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ไปดูช่วงประมาณ 11 นาฬิกานะครับก็มีการกระจายตัวครอบคลุมทั้งหมดนะครับ 11 นาฬิกาครอบคลุมในโซนทางด้าน อีสานทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะจุดนี้นะครับสีเข้ม นครราชสีมานะครับแล้วก็สระบุรีนะครับนครราชสีมาสระบุรีตรงนี้แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือมุกดาหารนะครับ มุกดาหารแล้วก็ฝั่งนี้นะครับหนองคาย หนองบัวลำพูนะครับนี่คือสีเข้มนะครับที่เหลือก็คือกระจายตัวมีโอกาสเกิดฝนหมดนะครับจันทบุรีตราดนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนหมดแล้วก็สีเข้มอีกจุดหนึ่งจะเป็นตรงนี้นะครับ แถวระนองนะครับ พังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับแล้วก็นครศรีธรรมราชรวมทั้งสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในวันนี้นะครับโมเดลในช่วงเวลา 11 นาฬิกาถ้าดูก็จะเห็นว่า สีเข้มกระจายตัวไปทั่วประเทศนะครับมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในส่วนของกลุ่มฝนนะครับแล้วก็พอช่วงบ่ายโมง 13 นาฬิกานะครับ ดูจุดสีเข้มนะครับ ชัยภูมิลพบุรีสระบุรีนะครับโคราช ปราจีนบุรีแล้วก็ตรงนี้ชัยนาทนะครับชัยนาทแล้วก็ กาญจนบุรีนะครับ อุทัยธานีตรงนี้สีเข้มนะครับที่ต้องระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นศรีสะเกษนะครับแล้วก็อุบลราชธานีกาฬสินธุ์นะครับ นครพนม บึงกาฬนะครับแล้วก็สกลนครอุดรธานีบางส่วนกาฬสินธุ์นะครับขอนแก่น มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเฝ้าระวังสีเข้ม ลำพูนลำปางนะครับเชียงราย แพร่น่านนะครับพะเยา มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับชุดใหญ่ภาคใต้นะครับตั้งแต่สีเข้มตรงนี้สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงนะครับ ตรงนี้สีเข้มก็คือ ระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับตรงนี้โมเดลในช่วง 13 นาฬิกาวันนี้นะครับดูลักษณะการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะกระจายตัวดีพอ 14 นาฬิกาก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ หนักสุดนะเพิ่มขึ้นนะครับหนักเพิ่มขึ้นวันนี้ ตามโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับอุดรธานี ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดยโสธร มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับสีเข้ม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น จังหวัดอุทัยธานีนะครับกาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับแล้วก็ กำแพงเพชรนะครับตรงนี้รอยต่อตรงนี้สีเข้มนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักที่เหลือกระจายตัวทั้งหมดนะฝนมีโอกาสเกิดทั้งหมด ก็พูดเฉพาะในส่วนของสีเข้มนะครับถ้าดูจากโมเดลวันนี้กระจายตัวได้ดีนะครับในส่วนของฝน กระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ภาคใต้ในโซนนี้นะครับแถวระนองนะครับ ระนองแล้วก็ ตรงนี้สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับ แล้วก็สตูลนะครับรวมทั้งพัทลุงตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของชุดใหญ่นะครับฝนสีเข้ม ก็ระมัดระวังนะครับในส่วนของฝนวันนี้ ภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับรวมทั้งอีสานครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับจะเป็นแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำพูนลำปางพะเยาน่านนะครับที่ยังคงมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ในช่วง ตรงนี้โมเดล 14 นาฬิกานะครับไปดูช่วง 15 นาฬิกา 16 นาฬิกากระจายตัวมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบในส่วนของโมเดลนี่ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ฝนมีการกระจายตัวได้ดีนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามานะครับ ตรงนี้ แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปาง พะเยาน่านนะครับ แพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรี สระบุรีลพบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ มีโอกาสเจอฝนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีสานอำนาจเจริญ อุบลราชธานีสีเข้มนะครับยโสธรร้อยเอ็ด สุรินทร์นะครับศรีสะเกษรวมทั้งสกลนครนครพนมนะครับ สกลนครนครพนม แล้วก็ นครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์นะครับ สีออกเข้มตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ภาคกลางนครปฐมเพชรบุรีนะครับ ราชบุรีนะภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา 16 นาฬิกาวันนี้จะเห็นว่า ฝนมีการกระจายตัวได้ดีนะครับ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรในช่วง 16 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วง 18 นาฬิกาก็ยังกระจายตัวได้ดีนะครับ วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนเยอะที่สุดในรอบหลายวันนะครับ สีเข้มจะอยู่ตรงนี้นะครับ แถวอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธรร้อยเอ็ด สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ บุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้สีเข้ม ฝั่งนี้จะเป็นกำแพงเพชรนะครับ จังหวัดตาก แล้วก็สุโขทัยนะครับ ลำพูน ลำปาง แพร่นะครับ น่านที่ตรงนี้จะเป็นสีเข้มนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองกำแพงเพชรจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้โมเดลในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วง 20 นาฬิกานะครับ ภาคเหนือนะครับ ชุดใหญ่นะภาคเหนือชุดใหญ่ เชียงใหม่ ลำปางนะครับ ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์นะครับ วังชิ้น แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปางนะครับ ตรงนี้สีเข้มนะครับ ก็ระมัดระวังในส่วนของอีสานใต้นะครับ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับ ขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่ม ฝนชุดใหญ่นะครับ ไปดู 22 นาฬิกาภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปางนะครับ พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์นะครับ พิษณุโลก สุโขทัย ตากนะครับ กำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้โมเดล 22 นาฬิกานะครับ 22 พอเที่ยงคืนก็ยังอยู่ในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือเชียงใหม่นะครับ แม่สะเรียง เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปางนะครับ ตรงนี้สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชรนะครับ สีเข้ม แล้วก็ ที่เหลือก็คือครอบคลุมในโซนภาคเหนือจังหวัดตากด้วยนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วง ตี 2นะครับไปดูตี 2นะครับตี 2ก็คือกระจายตัวอยู่ นครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับแล้วก็ กำแพงเพชรนะครับรวมทั้งลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็พะเยาเชียงรายด้วยนะครับตรงนี้ตี 2มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็พอ4นาฬิกานะครับนครราชสีมาชัยภูมิ อุทัยธานีนะครับเรียกว่ามีโอกาสเจอฝนได้ตลอดเลยนะครับในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่ต่อเนื่องนะครับเป็นการอัปเดตข้อมูล24ชั่วโมงข้างหน้านะครับในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับหลายพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดลมแรงครับช่วงนี้อุณหภูมิก็จะเริ่มเย็นลงแล้วนะครับคลายร้อนได้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ